ครับผม
และนอกเหนือจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เราหลายคนเนี่ยหยุดต่อเนื่องไปนะคะ
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า
ยาวๆใช่ค่ะ
ยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ด รวมไปถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาสี่
อือหือ
วันด้วยกัน
ใช่
ในช่วงต้อนรับปีใหม่
ใช่ค่ะ
อ่า
และจะบอกคุณผู้ชมว่าในห้วงของการหยุดยาวเนี่ยเราก็มีการรณรงค์เจ็ดวันแห่งความปลอดภัยนะคะเราเอาข้อมูลในส่วนของการสรุปเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมมาพูดคุยนะคะว่าเกิดอุบัติเหตุภาพรวมนะคะทั้งหมดนะคะภาพรวมของประเทศไทยโดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนค่ะได้มาพูดถึงโดยเฉพาะเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะคะทั้งหมด
ครับ ครับ
สี่ร้อยสิบเก้า ครั้งมีผู้บาดเจ็บ
ครับ
สี่ร้อยยี่สิบสอง คนเสียชีวิต หกสิบสอง คนอันนี้เป็นข้อมูลณวันที่หนึ่งแต่ถ้ารวมตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ถึง หนึ่ง มกราเนี่ย
อือฮึ
ก็คือรวมอุบัติเหตุทั้งประเทศค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้งมีผู้บาดเจ็บนะคะรวม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รายมีผู้เสียชีวิตรวม
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบ รายด้วยกันค่ะ
ครับผม
แล้วก็จังหวัดนะคะยังมีที่เป็นจังหวัดที่
ไม่มีผู้เสียชีวิต
ไม่มีผู้เสียชีวิตคือเราเรียกว่าตายเป็นศูนย์
อืม
สิบเก้า จังหวัดด้วยกันนะคะ
สิบเก้าจังหวัดด้วยกัน
ค่ะในพื้นที่เนี่ยก็คือมีตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์สงขลานะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ทางด้านอีกหลายๆจังหวัดด้วยกันค่ะและถ้าขยับมาดูอีกนิดนึงด้วยเวลากระชั้นชิด
ครับ
เราดูในส่วนของจังหวัดยะลากันนิดนึงค่ะทางด้านศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะของจังหวัดยะลานะคะ
ครับ
สรุปของจังหวัดยะลาข้อมูลนะคะช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะสะสมสี่วันก็คือ ยี่สิบเก้า จนถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมจนถึง สอง มกราคมค่ะ
ครับ
ก็มีอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้น สิบเอ็ด ครั้งในพื้นที่อำเภอเมืองยะลา สาม ครั้งเบตงสอง
ครับ
ครั้งปะนังสตา สอง ครั้งยะหา สอง ครั้งทานโต หนึ่ง ครั้งแล้วก็อำเภอรามัน หนึ่ง ครั้งค่ะ
ครับผม
ด้านผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะมีผู้บาดเจ็บ สิบสาม คน
อืม
ก็คืออำเภอบันนังสตา สี่ คนอำเภอเมือง สาม คนอำเภอยะหา
ครับ
สอง คนอำเภอเบตง สอง คนนะคะอำเภอรามัน
ครับผม
หนึ่ง คนและอำเภอทานโต หนึ่ง คนจังหวัดยะลายังไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ
อ่า